สวัสดีครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จากหน้าแบบนี้เลย ตัวนี้ตัวมาตรฐานนะครับ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ จะได้ลายแบบนี้เลย ครับ ลายแม็กก็จะได้แบบนี้ครับผม ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเทอร์โบเดี่ยวนะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ตัวรถมาแบบนี้เลยนะครับ มีบันไดข้างมาให้ ลายแม็กก็จะเดิมๆแบบนี้ ครับ ด้านท้ายก็มาให้มี กล้องหลังมาพร้อมนะครับ ตัวโลโก้ของฟอร์ดครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามที่ท้ายกระบะให้ ไฟหลังก็เป็น แอล อี ดี นี้ครับ สนใจติดต่อเซล Jorn ได้ครับที่นี่ครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า สี่ เจ็ด สาม หก หนึ่ง หก ครับ สวัสดีครับ